ว่าจะไม่ลืมก็
ไม่แม่นฮะ
เลยนะ
ไม่ใช่จะลืมไม่ไว้ตั้งใจไว้ลืมเลย
เอาร้องดีๆสิคะ
มันขืน
เขาร้องยังไงเพลงนี้เนี่ย
ไม่ใช่ฉันลืม เดี๋ยวแล้ว
ว่าจะไม่ลืมบ่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
จะลืม
โอ้ยเฮ้ยยังไงนะมันละลอดลงหันน่ะ ป้องกับคนน่ะเบิ่งแน่คนน่ะ
มันให้ตัวน้อย
คนน่ะตัวน้อยก็ป้องเลยหั่นน่ะ อ่ะร้องเพลงจื้อบอฟังแน่ร้องแล้วจื้อบอน่ะ หึ
คอยบอกมันดูแค่ดู
ลองเลย ผักกันยุงกินได้
แต่เนาะตกนาไป
แซ่บอีหลี ผักกันยุง
คอยบ้าอินจำแรงของมาคือเขา
ไม่ดม เหมือนยากันยุง
ว่ามีไผมาพากเจ้าบ่
ปล่อยเป็นพายุงจำแรงลงมาก็คือเก่า
จักอ้ายไปได้ดอกบ่ ร้องยังไง อ่ะร้องดิร้องต่อสิ
โอ้มีไผมาพาเจ้าจากอายที่ได้ดอก
ท่อนนี้ร้องยังไง พอเท่าไหร่เนาะเบะลืมแล้ว
ร้อย ไม่ถึงเลย ประมาณ8 90
ไม่ใช่เราได้ระบบใส่คูณ
อืม
หนูขึ้นอนุบาล3
หนูขึ้นอนุบาล 3
เหรอ
ใช่
อนุบาล3ทับอะไร
อนุบาลสองไม่อยู่แล้วบอก
<laughs>
เขาบอกว่าขึ้นอนุบาล3/1แล้วรู้
หืม
อนุบาล3/1มีเพื่อนกี่คน ชื่ออะไรบ้าง
ไม่รู้จัก
มีเพื่อน4คนต้องรู้จักชื่อเพื่อน
ไม่รู้
อ้าวเรียนโรงเรียนเดียวกันไม่รู้จักชื่อ
พี่พลอยหนูอยากนั่งอันนี้อ่ะ พี่พลอยจะกันไหน
ทำไมตอนนี้เราไม่น้องอ่ะ แบ่งกันนั่งได้ไหม
พี่พลอยนั่งไม่ได้อันนั้นนะลูกมันจะแตกพี่พลอยอ้วน
อ๋อแม่ก็นั่งมาก
อ๋อทำไมมันไป
นี่อันนั้น
ไม่น้องมาแย่งนั่งอันนี้
เออมันเพราะว่าเขาเป็นแต่หนังมันน่ะ
ไปจะโดนเลยนี่น่ะ
เฮ้ยอย่าบัดันด่า
มันกลับมาแล้ว
เมื่อไหร่จะได้กลับเนี่ย
หาผสมปูนมาเร็ว
นั่งให้กำลังใจลุงเอาร้องเพลงให้ลุงฟังด้วย ร้องเพลงไปด้วยสิ จื่อบอ เขาร้องยังไงจื่อบอนี่
ขึ้นอนุบาล3/1
เอออนุบาล3/1อีตังหะ โอ้ย
แม่
เพื่อนน่ะเหรอ
ใช่
เพื่อนอนุบาล1 3/1นึกว่า1/3 1/3บ่
3/3
นี่เรื่องของพวกหม้อเฮาหมด ปูนนี่บอกปูนมันจะได้ไปส่ง
พอเรื่องนั้นอะไร
ป้าแอนเดี๋ยวหนูมานั่งใกล้ป้าแอนนะ
ค่ะ
ป้าแอนจับมือกัน
โอ้ย
จึ๊ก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 
บ๊ายบาย
ป้าแอนเดี๋ยวหนูทำอะไรให้ดูนะ
ทำอะไรคะ โอ้ โอ้
แล้วก็มีมือจับด้วย
เออมันเยอะเราไปเอามา
ฮัลโหล
เออ จับมือจับมือ
แม่ ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวเอามาเอา ลุง เออตรงนั้นแหละ
ไม่แม่ แต่ว่า
อะไร เอออย่าเดินบ่อยนะสิ อยู่ข้างในนั่นแหละ
หนูแค่มาล้างมือเฉย
ไม่มีน้ำล้างมือล้างที่ไหน อยู่ไหนน่ะเดี๋ยวไปดึงนะเดี๋ยว ก๊อกมันหักนะ มันมาเข้าลูกนะ
สะดุดเด้อเหล็กเด้อ คืนนี้เหล็กจะแหลมแล้วนะ
ไปไหนอ่ะ
แล้ววันนี้ก็นาฬิกา3
ใครแอนเอาไม่ผสมปูน ปูนหมดแล้วนะ
ผสมเลย
ฮะ
คอยใส่ทรายแล้วดิ
เออ ปูนหมดแล้ว
เมื่อกี้ลุงก็ใส่
บ่ โอเค
เอาบ่มมาหน่อย
เอาน้ำบ่มไว้บ่ลุง
บ่มน้ำมาหน่อยกะดีนะกล่องเนาะเต๊กินเลย
โอ้ ย หนูจะกวาด
เอาอยู่ซื้อกับเกกาเนาะ
เออ หนูจะกวาดบ้านแม่อ้วนบ้านป้าอ้วน อ๋อมันเกะกะบ่ลูกของลุงมืดนะบ่ โอ้ยฮะ โอ้ย เสร็จแล้วบ่ แม่บ้านคนใหม่บ่นี่แม่บ้านคนใหม่บ้านป้าอ้วนบ่ ฮะ ไม่เอาลูกเอาไม่เอาอันนั้นนะกวาดเฉยๆก็พอแล้วค่ะ กวาดเฉยๆก็พอแล้วลูก อะไรน่ะ ที่ใส่ขยะบ่ หืม โอ้ย
ที่ใส่ขยะเรียบร้อย
เสร็จแล้วใช่
ไม้กวาดก็จะเป็นแบบนี้หรือว่าแมวหรือว่าแมวกัด
ไม่รู้สิ
น้องบ้านอย่าหอก อย่าเคาะสิ
อ่า
เขาทำงานไม่เคาะไม่ได้
แม่หนูกวาดเสร็จแล้วนะ
โอ้เก่งมากเลยมาทางนี้มา
แต่ชี้ไม่รู้จักกว่าเลยเนาะ
ใช่
ใช
ใช่
่
เอาแล้วป้าอ้วน
<laughs>
เต็มเลยบาทนี่
เลย อ้วนเอ
กลายเป็น้คนผิดระยะชี้ล่ะ
ย มีแล้ว
แม่แอนภูเขา
นะ
ภูเขาอ่ะ
จากภูเขา
รู้จักกวาดเลยย่าชี้อ่ะ
เอาแม่พี่ดึงไปนิดนึง
โอเค
เดี๋ยวพอไปดึงอันนี้มา
เป็นภูเขาแล้วอ่ะ
โอ้นี่อะไร
เป็นภูเขาแล้วเว้ยอย่ามาใกล้ลูกฝุ่นปูนมันจะเข้าฝุ่นปูนจะเข้าจมูก
อย่ามาใกล้จอบลูกจอบปูน นี่มายืนให้กำลังใจทางนี้ค่ะ
ยืนตรงนั้นก็ได้ลูกยืนตรงนั้นแหละเดี๋ยวมันจะบังกล้องเบ๊ะตรงนั้นน่ะ นั่งเลยนั่งเลยนะมิ้นนะเก้าอี้นะนั่งเลยนะ
เบ๊ไม่อยากกินอันนั้นน่ะ
ฮะ อ้าวคะแนนที่ผู้ชมนะมาอ้าว
โอ้โห
โอ้ยอ้าว
มีคนอยากเห็ดว่ะ
จัดไป มีแต่คนขยันจำคำเนาะ
โอ้ยไม่อยากคนมาเบียงกันหมอเลย
ใครลงมาเช็ดเท้าด้วยนะ
ที่ได้ไปนอนเว้นและล่ะ
อะไรนะ
ใครลงมาเช็ดเท้าด้วย
ถูกแล้วลูกถูกแล้วถูกแล้ว
ใครลงมาเช็ดเท้าด้วย
ไม่แม่นโมแมน ดึงมาข้างเดียวก่อนลูก
ดึงข้างไปพุ่นก็ร้อน
ดึงมาเหมือนป้าแอนอย่างเงี้ยดึงมา
ไปอยู่ฟ้าป้าแอนนะอยู่ฟ้ากับป้าแอนแล้วดึงข้างนี้ไป กรรมกรคนใหม่
สองใบเพื่อได้มา
กล้ามใหญ่
นั่นก็ซ้อมไว้แม่บ้าน
ชะกล่องได้พี่ไปนะอ้น ทอเสียมก็นักแล้ว
ใครลงมาเช็ดเท้าด้วย
แล้วใครลงมาเช็ดเท้าด้วยนะลุงมืด ลุงมืดแม่บ้านบอกว่าใครลงมาเช็ดเท้าด้วยนะคะดู
ดึงรอบนึงมา
โอ้
เช็ดแล้วมั้งแอดมินเช็ดให้สะอาดมาแล้วนะ
โอ้ยดินหมด
เบ๊อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่เล่นลูกไม่เล่นไม่ใช่ของเล่นค่ะเก็บไว้ให้ลุงมืด
ลุงว่าอะไรอ่ะ
หน้ากาก
หน้ากากอะไรอ่ะ
หน้ากากแอคชั่น
แอคชั่นแล้วมันทำยังไง
ใส่ไงเราไม่มาใส่ดิ
ใส่รถแมน
ไม่ได้ไม่ได้นั่นน่ะ
เป็นไง อร่อยไหม
ไม่ได้อย่ามาใกล้ลูกอย่ามาใกล้ ร้องเพลงให้กำลังใจพี่พลอยหน่อยร้องเพลงอะไร อย่าไปใกล้ลูกอย่าไปใกล้ขยับออกมา
เบ้หนูอยากทำเหมือนพี่หน่อย
โอเค ทำไม่ได้เราหนูโตก่อน
อ่ะแม่พี่